ชีวิตคนเฮามันสั้นนัก ทำมาหากิน บ่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด รับผิดชอบชีวิตแล้วก็ครอบครัวให้ได้ ทำงานเหนื่อยๆ ทำอะไรอยู่ที่ไหนที่สบายใจ จงนำพาตัวเจ้าของไปอยู่ในจุดนั้น สิตายวันตายพรุ่งก็ยังบ่ฮู้ สิ่งที่ทุกคนปรารถนานั้นคือความสุข สู้ๆค่ะมนุษย์ทั้งหลาย แคร์คนที่แคร์เรา รักคนที่รักเรา ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ FC ที่รักและก็เข้าใจ คอยให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนกันในทุกช่วงเวลา จั่งซี้ก็ฮู้อยู่เนาะครับเนาะว่าชีวิตคนเฮามันสั้น มันบ่แน่นอนดอก สิตายมื้อนี้หรือมื้ออื่น มันก็บ่ผู้ใดฮู้ได้ดอกครับ ชีวิตมัน แล้วก็ความตายมันแขวนคอทุกบาทย่างอยู่แล้วล่ะครับ ฮู้อยู่ แต่นะครับเด้อ ในชีวิตหนึ่งของมนุษย์นี่ครับ เฮาก็ย่อมเฮ็ดให้มันดี ให้มันถูกต้อง ให้มันงามนั่นล่ะครับ มันจั่งสิถือว่าตายแบบบ่เสียชาติเกิดนะครับ เฮ็ดหยังนะครับ เฮาฮู้อยู่บางอย่างนี่ว่ามันผิด อย่าเฮ็ดซะดีกว่านะครับเนาะ แม้กระทั่งเล็กน้อยนะครับเด้อ พี่น้องก็คงสิฮู้นะครับว่าสังคมเฮานี่ สังคมไทยนี่ มันบ่มักเรื่องใดนะครับ ข่าวซุมื้อนี่ โอ้ย ออกเปรียวๆ อยู่ครับ มีแต่เรื่องแบบจั่งซั้นอย่างเดียว เว้าเรื่องความบ่ถูกต้องเนาะครับเนาะ ก็แปลกใจอยู่ บางคนก็ยังสนับสนุนนะครับ ให้มีพฤติกรรมแบบนั้นอยู่ ก็บ่เข้าใจนะครับ ก็เข้าใจว่าความคิดของไผของมันนะครับ แต่ว่ายังอยากให้มีการกระทำความผิดแบบนั้นอีกอยู่บ่ สังคมมันสนับสนุนแบบนั้นบ่ครับ เนาะครับ การสิไปเว้าอิหยังนะครับ กับผู้อื่นในที่เฮามีครอบมีครัวอยู่เนาะ มันก็เว้าเรื่องความเหมาะสมความหยังมันก็บ่เหมาะสมเนาะครับ ซุมื้อข่าวออกเรื่องแบบนี้หลายครับ ฟ้องร้องกันหลายแฮงพี่น้อง บ่ได้ว่าอยากเอาออกมาเว้าอิหยังอีกเด้ครับ ก็คือบ่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ เข้าใจว่าชีวิตคนเฮานี่ครับ อย่างที่เราโพสต์ออกมานี่เนาะครับเนาะ อดีต อันนี้ของผู้ใหญ่บ้านนี่ละ เอาบอกง่ายๆ นะครับ เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ดมานี่ ความปรารถนาอยากให้มันมีความสุข เข้าใจนะครับ ทุกคนก็บ่อยากมีความทุกข์ดอกครับ แต่ว่าเฮ็ดหยังแล้ว ถ้าเราพยายามบ่เบียดเบียนผู้อื่น คนที่เรารักหรือว่าครอบครัวนั่นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าเฮ็ดแล้วมันไปเบียดเบียน หรือว่าเฮ็ดให้คนอื่นมองเรานะครับ มันเสียหาย มันก็บ่ดีเนาะครับเนาะ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนคิดนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ บ่อยากให้มันมีผู้ใดเฮ็ดผิดดอกครับ ผิดแล้วสังคมเขามองบ่ดีเนาะครับเนาะ หรือว่ายังสิว่ามีดีอยู่บ่ ผมก็บ่ฮู้ดอกครับว่ามันดีจั่งใดเนาะครับเนาะ ซึ่งมันก็มีกฎกติกาที่เขาเว้ากันไว้อยู่นั่นว่าอันใดมันเหมาะสมบ่เหมาะสมผิดบ่ผิดอยู่เนาะครับเนาะ ผมบ่อยากว่าง่ายๆแหละ ขนาดศีลนี่ครอบคลุมคักกว่ากฎหมายพุ้นนะครับ ถ้าบ่เฮ็ดผิดศีลบ่ โอ้ กฎหมายข้ออื่นก็บ่ผิดนั่นล่ะครับ มันเริ่มต้นจากนี่ทั้งนั้นนะครับ ถือว่าเพิ่นเขียนมาดีคักเด้ครับ แต่คนมันบ่ประพฤติปฏิบัติ บ่ได้เฮ็ดตามนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เฮ็ดแล้วมันบ่ยอมรับเด้ครับ ความผิดที่ตัวเจ้าของเฮ็ดเนาะครับ เมื่อตัวเจ้าของเฮ็ดแล้ว ยิ่งคนรอบข้างสนับสนุน ดีตบมือเย้ยวๆไปนำกันนั่นแฮ่งไปใหญ่เด้ครับพี่น้องเอ้ย มันบ่คิดว่าตัวเจ้าของผิดจักหน่อยเด้บัดนี้ ถูกมีคนสนับสนุน มีแรงสนับสนุนว่า เออ ถูกต้อง ไปใหญ่ล่ะครับบัดนี้ เว้ย เอาบ่คืนแล้ว เว้าง่ายๆคือกูบ่กลับครับพี่น้อง เพราะคนรอบข้างคิดว่ามันถูก มันดี มันม่วน เฮ็ดไปโลด แฮ่งเฮ็ดใส่ไปบัดแฮ่งยาวไกลครับ นี่คือสิ่งที่ต้องฮู้นะครับ แล้วก็ต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ แม่นสิเลิกราแยกทางกันไปแล้วครับ ไปเจอใหม่ๆคือกันนะครับ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ โอ้ย หมุนอะยะครับพี่น้อง มันบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วมันจบไปแล้วเนาะ ต่อไปหามันเจออีกสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ มันบ่แม่นว่าชีวิตคนเฮาสิตายในมื้อนี้มื้ออื่นเนาะครับ เข้าใจว่ามันบ่มีผู้ใดฮู้อยู่ แต่ว่าถ้าช่วงที่เฮามีชีวิตอยู่ เฮาต้องเฮ็ดให้มันดีตั่วครับ เฮ็ดให้มันถูกต้องตั่ว บ่ถูกสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ คนสนับสนุนเห็นบ่ครับ ลองเบิ่งความแตกต่างนะครับ ระหว่างสิ่งที่มันเกิดขึ้น คนหนึ่งไปทางหนึ่ง คนหนึ่งไปทางหนึ่ง เมื่อแยกกันแล้ว บ่ได้ว่าเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ เบิ่งเอาโลดว่ามันเป็นจั่งใดครับ ผู้ใดสนับสนุนไผ อันนั้นก็แล้วแต่ครับบ่ได้ว่า แล้วเป็นไงครับงานการมันผลกระทบบ่ มันมีสิ่งใดที่มา เฮ็ดให้ตัวเจ้าของต้องดรอปลงบ่ตกต่ำบ่หรือว่าพุ่งทะยานขึ้น เบิ่งติครับ นั่นล่ะคือความแตกต่างนะครับ สิ่งที่สังคมมองว่าถูกกับบ่ถูก มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นแบบนั้นนะครับ มันเกี่ยวนะครับผมสิบอกเลยว่าเกี่ยวกับงานกับการแน่นอนนะครับอนาคตข้างหน้า มันเป็นจั่งใด นี่ครับ มันเฮ็ดให้เห็นเลยนะครับว่า ทุกอย่างถ้ามันเกิดขึ้นถ้ามันผิดบางอย่างมันก็เป็นเวรเป็นกรรม มันต้องรับนะครับ บ่ต้องไปรอดอกครับชาติหน้าชาตินู้นชาตินี้ ซึ่งเฮาก็บ่เห็นดอกบอกง่ายๆว่าท่านมีผู้ใดเห็นดอก มันบ่ฮู้ดอกครับว่าเป็นจั่งใดสิไปเกิดอิหยังสิตายแล้วสิไปไสนั่น เพิ่นก็เว้าไว้ครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เห็นจริงนะครับบ่ทันฮู้ด้วยซ้ำปฏิบัติยังบ่ทันฮอด แค่ฮู้จักลูกๆค่ำๆอยู่จั่งสิเฮ็ดผิด คือเก่าอยู่แต่ซ้ำนี่ก็ยังผิดคักนะครับ นั่นนะครับอย่าจะไปหวังอย่าไปนั่นไปนี่ครับเฮ็ดปัจจุบันให้มันดีให้มันถูกให้มันควรนะครับแต่เวรกรรมมันมีแน่ล่ะครับ เรื่องจริงเลยล่ะครับ มันบ่ต้องไกลบ่โดนครับ เร็วๆนี่ครับมันหลับเร็วตัวซุมื้อนี้ ว่าง่ายๆกรรม 5G คือยุคโซเชียลนั่นล่ะครับ ติดคักกว่าจรวดครับมันเร็ว มันให้ตัวเจ้าของ รับผลเร็วนะครับบ่ว่าใต้ซ้ำนี่นะครับสังคม ว่าสังคมนั้นสังคมนี้นะครับ มันก็เฮ็ดให้เป็นกรรมตัวเจ้าของเป็นทุกข์เด้อครับผมบอกเลยว่าภายในจิตใจคนโตเฮานี่ จักสินอนหลับหรือบ่หลับหรอกครับ คิดอำลำอำลำอยู่หั่นแล้วจักถูกจักผิดกูเป็นจั่งใดน้อคนเฮามาคิดกลับทีหลังมันแก้ตัวมันแก้บ่ได้แล้วเด้ครับเมื่อมันไปแล้วนั่น เสียจั่งใดสู้ต่อไปจั่งใดกับชีวิตนี่ เมื่อก่อนหยังบ่หยังบางเทื่อเด้อครับผมสิบอกเลยว่ายังมีคนคิดซอยกันอยู่เด้ บ่หลายก็น้อยนะครับ ตอนนี้มันบ่แม่นแล้วครับ คนรอบข้างจักสิหวังดีหรือหวังผลประโยชน์อิหยังกับเฮาคักแล้วครับ นี่แหละครับ ก็เบิ่งครับต่อไปชีวิตคนเฮามันก็ส่ำนั้นนะครับ มันรับของเพิ่นเองดอกบ่ผู้ใดได้เฮ็ดอิหยังดอกครับ ทุกอย่างมัน มีกรรมเป็นของตนนะครับย้านถ้ามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มันไปต่อพุ่นนะครับ นี่ครับ ชีวิตมันมีส่ำนี้แหละครับ อย่าสะคิดว่ามันสั้นมันยาว โพสต์เว้าได้ครับต้องคิดให้มันเป็นนำ บ่แม่นโพสต์แล้ว คิดบ่ได้คิดบ่เป็นนะครับ